ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนรอบๆโคนต้น หนึ่งช้อน จะเขาจะค่อยๆไหลเข้าไปเองนะครับเรื่อยๆที่ ใบอวบอิ่มใบใหญ่แบบนี้เลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับกับใครที่ชอบในการปลูกผักในกระถางเล็กๆเนาะ แล้วมันไม่ค่อยโตเนาะ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของผักชีใบเลื่อยนะครับ ปลูกในกระถางเล็กๆต้องดูแลอย่างไร บางคนบางท่านบอกไม่มีปุ๋ยใช่ไหม ที่ผมปลูกไม่มีปุ๋ยเคมีแม้แต่หยดเดียวนะครับไม่มีการฉีดฮอร์โมนทาง ที่ซื้อมาแม้แต่นิดเดียวเนาะทุกอย่างทำเองหมดนะครับ มาวันนี้เราจะมีตัวนี้ เปลือกไข่ กับตัวนี้ จะสอนวิธีการผสมนะครับผสมอย่างไรใช้กับผักที่กินใบให้มันโตได้เหมือนเหมือนกับเราใช้ปุ๋ยเคมีเลยเนาะมามาดูกันอันดับแรกนะครับผักชีใบเลื่อยอย่าปล่อยให้น้องมีดอกนะ ถ้าน้องมีดอกเดี๋ยวจะให้ดู ถ้าเขาติดดอกเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง ตัดก่อน ตัดดอก ตัดดอกแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้น้องมีดอกจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย อาการของใบจะเริ่มชะงักตัวนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ส่งมาเลี้ยงใบเนาะเขาส่งมาเพื่อเลี้ยงดอกนะครับวิธีการแก้ก็คือไม่ใช่แก้หรอกเนาะ ก็คืออย่าปล่อยให้เขาน้องเขาติดดอกขึ้นมานะครับ ตัดออก ตัดดอกออก ตัดออกให้เกลี้ยงเลยนะ ตัดไม่ว่าจะเป็นสูงเป็นต่ำตัดไว้ก่อนนะครับ อย่างที่บอกถ้าปล่อยไว้ก็คือเขาจะมาเลี้ยงที่ดอกหมดเลย นี่แบบนี้เนาะ อ๋อมาดูต้นที่ตัดไว้แล้ว ต้นที่ตัดดอกตัดดอกตลอดนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม ดูความแตกต่างเนาะ นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำคือ เวลาเรานำไปวางไม่ควรนำไปวางในพื้นปูนเพราะอะไรนี่มาดูนี่ เห็นไหมราก ถ้าวางพื้นปูนรากไม่ไหลนะครับ รากไม่ไหลพอรากไม่ไหลมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตเนาะ ปลูกในกระถางเล็กแค่นี้ปลูกอย่างไรก็ได้โตเหมือนกันนะครับแต่ต้องวางกับพื้นดินเท่านั้น นะเข้าใจไหมเนาะมามาดูวิธีการทำปุ๋ยใช้เองทำอย่างไรนะครับเปลือกไข่แบบนี้นะครับนำไปตากแห้งให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการบดให้เรียบร้อย ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับตัวเปลือกไข่จะมีแคลเซียมอยู่จำนวนเยอะมากๆนะครับ ช่วยให้ดินของเราโปร่งได้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเปลือกไข่บดไม่เหมาะสมไม่เหมาะสำหรับการนำไปผสมกับดินปลูก เนาะ มันจะทำให้ดินดินแข็งนะครับ อ่ะจะให้ดูกระถาง วันนี้จะใส่ให้ดูสีกระถางนะครับก็จะเป็นกระถางละช้อน กระถางละช้อนกระถางละช้อนตัวนี้จะใส่สองช้อนเนาะก็จะเป็นห้าช้อนพอดีนะครับเมื่อกี้ตักไปแล้วหนึ่งช้อนเนาะ ไปที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้าเนี่ยห้าช้อน ห้าช้อนโต๊ะนะครับเปลือกไข่ ต่อไปเป็นผงปรุงรสนะครับผงชูรส จะใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน มันใช้เยอะก็ได้เอ้ยใช้ใช้น้อยก็ได้แต่ใช้เยอะเยอะเกินไปก็คงไม่ดีนะครับ ใบมันจะงามเกินแล้วใบมันจะเขียวปีเลย ผงชูรสใส่ประมาณนี้เนาะใส่เข้าไป นี่ถ้าทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ไม่มีปุ๋ยอยู่บ้านพักอยู่หอพักอยู่คอนโด อยู่ห้องเช่านะครับนำปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ขึ้นไปไม่ได้ นำน้ำหมักทำน้ำหมักต่างๆไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็น อยากจะใช้ปุ๋ยไม่อยากจะใช้ปุ๋ยเคมี ทำอย่างไรดีพี่นี่ทำสูตรนี้เลย เนี่ยปุ๋ยชั้นดี เนาะมามาดูวิธีการใส่กันถ้าเป็นกระถางเล็กๆแค่นี้นะเนี่ยเล็กๆแค่เนี่ยอุ้งมือผมเนี่ย ทำการแหวกครับ ใครสะดวกพรวนดินก็พรวนนะครับไม่ต้องพรวนก็ได้ แหวกแล้วพลิกไปขึ้นมาอย่างนี้ นี่ แล้วตักใส่ไปเลย อย่างที่บอกนะครับกระถางละหนึ่งช้อนนะ วนเข้าไปให้รอบต้น แบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้จะโตเร็วมากนะครับต้นผักชีใบเลื่อยอ่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ผมใส่เดือนละครั้งนะครับ แต่เขาก็ย่อยหมดแล้วเนาะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนรอบๆโคนต้น นี่แบบนี้ อ่ะมาดูอีกกระถางหนึ่ง กระถางใหญ่แค่ไหนก็ต้องใส่กว้างแค่นั้นนะครับ ใส่จนแผ่เต็มเลยนะ แต่สำหรับการไม่พรวนดินแบบพวกเราก็ไม่จำเป็นนะครับเวลาเรารดน้ำเข้าไปมันก็จะแผ่ขยายไปเองนะครับรอบกระถางเลยแต่พอมาถึงกระถางใหญ่เนาะเพื่อเข้าใจว่า ผักชีใบเลื่อยนะครับเป็นผักที่อยู่โคนต้นอย่างแบบนี้แต่รากเขาวิ่งมาถึงนี้นะครับ กระถางใหญ่ ยังไงก็ต้องพรวนดิน เพราะว่าจะต้องลงไปข้างล่าง ใส่ก่อนพรวนทีหลังหรือว่าใส่ทีหลังพรวนก่อนก็ได้นะครับ พรวนดิน พรวนดินเสร็จปุ๊บอ่ะอย่างนี้นะ แนะนำ ทำการใส่ไปเลยหนึ่งช้อน กระถางใหญ่นี้เราวางแผนไว้ใส่เราวางแผนว่าเราจะใส่สองช้อนโต๊ะใช่ไหม ก็ใส่สองช้อนโต๊ะพอดีนะครับ อืมเสร็จแล้ว ต่อไปทำการรดน้ำเดี๋ยวมาเราดูกันว่าเวลารดน้ำเสร็จมันจะเป็นอย่างไร สังเกตดูเวลารดน้ำกระถางใหญ่นะที่ผมบอกว่าพรวนดินเสร็จแล้วค่อยใส่ เพื่อนจะคอยดู เปลือกไข่จะเขาจะค่อยๆไหลเข้าไปเองนะครับ เห็นไหม เขาจะค่อยๆไหลลงไปใต้ดินเอง เนี่ยดู ไม่ต้องผสมไม่ต้อง ทำอะไรให้มันลำบากนะครับมันมีวิธีการที่ทำแบบง่ายๆนี่แบบนี้เห็นไหมง่ายเนาะ เอาต่อไปกระถางเล็กมาดูกันกระถางเล็กผมบอกเมื่อกี้คือผมไม่ได้พรวนดินใช่ไหม เห็นเพื่อนมาเราดู เนี่ยพอเราโรยอย่างนี้ใช่ไหม เปลือกไข่มันก็จะลอยไปเองนะครับเห็นไหมไม่ต้องพรวนให้ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนี่ถ้าเป็นกระถางเล็กแบบนี้ก็นะครับ ไม่ต้องพรวนดิน เห็นไหมว่าตัดดอกออกแล้วต้นมันจะงามมาก ดู ดูแลไม่ยากนะครับผักชีใบเลื่อย เนี่ยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีผักชีใบเลื่อยที่ ใบอวบอิ่มใบใหญ่แบบนี้เลยนะครับเป็นวิธีการง่ายๆเนาะเอาวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรเราได้รู้กันเนาะเผื่อใครบางคนอาจจะยังไม่รู้ เนาะ อาจจะยังไม่รู้ว่าปล่อยดอกไว้แล้วต้นมันจะโทรมแบบไหน ก็นี่เลยนะครับแชร์ไป ให้กับพี่น้องเราได้เห็นว่าถ้าปล่อยดอกแบบนี้เอาไว้ต้นมันจะโทรมเนาะ แต่ถ้าเราไม่ไม่ปล่อยดอกเห็นไหมสังเกตดูใบดู กระถางใหญ่ก็จริงแต่ถ้ามีดอกก็ไม่รอดนะครับกระถางเล็กมีดอกก็ไม่รอด กระถางเล็กไม่มีดอกเป็นไงใบอย่างงาม กระถางใหญ่ไม่มีดอกใบอย่างงามเนาะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าคิดว่าคลิปของผมวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับพี่น้องเกษตรเรานะครับ จะได้นำวิธีการนี้ไปลองใช้ดูเนาะ อ่ะเราไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปละขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ